เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอ้าพี่เป้
อะไรพี่ ครับ
โอ้โหพี่ผมนี่ FC พี่เลยเนี่ยยุค 90 เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่ตัดผมสั้นแล้วเหรอ
ใช่เพิ่งตัดมาสักพักแล้ว 90 ผมทำอะไรเหรอ
เอ้าก็พี่เป้
เป้
ใช่เป้ไงก็ถูกเป้
ก็เป้ใช่เป้ เป้
พี่เป้ไฮล็อกไง
คนละเป้เปล่า
ฮะ
นั่นเป้อะไร
ก็นี่แหละก็ใช่ไงถูกแล้ว
คนละเป้เปล่านี่เป้อารักษ์นะ
ฮะ
เชิญจานี่เลย
ฮะอ๋อเชิญพี่เชิญ
จะมาว่าจะมาหาเหรียญโชคดีครับ
อ๋อ
เป้ครับแล้วคนละเป้นั่นเป้อะไร
อ่ะถูกแล้วพี่
อ้าวสวัสดีต้องได้ สวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับพี่เป้เชิญครับ
ดูแต่ในคลิปครับผมนี่ ตามทุกอย่างเลยรู้เลยว่า พี่แจ็คต่อยมวยด้วย
วันนี้จะมาดูเหรียญโชคดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมที่นัดไว้ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ครับ 20,000ครับ
20,000แถมทองนะ
ใช่ทั้งทองครับ ราคาพิเศษครับ
มันเอาเลยครับ
ครับเดี๋ยวโอนให้จานครับ
จัดเลยครับ เอาให้จ่าครับขอ
ครับ
QR code หน่อยครับ
ไม่เป็นไรโอนข้างนอกแล้วผมขออนุญาตนอนต่อนะครับ
หลับอยู่แล้วครับเมื่อกี้
ครับขอนอนต่อ
ให้ผมเอาภาพเลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับไม่มีของสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนอนต่อครับ
ปีหนูครับปีหนู
อยากคนเลยพี่
จะเอาอะไรมาไม่ได้เอาอะไรมาไม่ได้เอาอะไรไปเลยจ่า
เอานะ
แล้วไม่เรียกทำไมเขาเรียกจ่ากันนะ
ฮะ
ทำไมเขาเรียกจ่ากันอยากรู้
ยังไม่เป็นหมวดครับ
แล้วเคยเป็นตำรวจปะ
ยังไม่เป็นหมวดครับ
อ๋อไม่เป็นแล้วเคยเป็นตำรวจปะ
พี่
ครับ
โอเคขอบคุณมาก
เชิญครับ